สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป random เหมือนเช่นเดิมนะเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ครูไพ่อยากสื่อถึงคุณด้วยเรื่องอะไร พลังงานรวมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สามดาบขึ้นมาเลยนะ เรื่องของความรู้สึกไหม บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความรักที่เป็นประเด็นรักสามเศร้ารอสองสามคน คุณกำลังตกอยู่ในความรู้สึกของความพยายามที่จะประคับประคองสถานการณ์นี้อยู่นะ อืม มันเสียใจแต่ก็ยังรู้สึกว่ายังคงต้องไปต่อไหม เพราะความรัก เพราะความสำคัญที่คุณให้ค่าเขานะคะ คุณเห็นค่าเห็นความสำคัญคนคนนี้มากเลยนะ คุณรักเขานะคะ คุณจริงจังมากในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้รับนะคะ นั่นก็คือความรู้สึกเสียใจนะ อาจจะมีบ้างแหละค่ะเนี่ยไพ่ The Magician ที่รู้สึกเหมือนกับอยากตัดใจนะคะ อยาก move on อยากจากไปไม่อยากอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้ ถ้าหากคุณอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ สามารถที่จะไปรับชมต่อด้วยกันได้นะ พี่วีจะทำไพ่ให้คุณไว้สองฝั่ง ฝั่งแรกนะคะ คือ หากตัดสินใจที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นช้อยเลือกว่าหากจากไป move on จะเป็นอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณจะพิจารณาและตัดสินใจ เพราะว่าต่างกรรมต่างวาระแน่นอน นะ ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันดูเป็นแนวนะคะ อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจ เพราะว่ายังอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณสักทีเดียว สำหรับท่านที่เลือกไพ่ฝั่งอยู่ต่อและประคับประคอง ผลที่ได้นะคะ มันก็ยังไม่นิ่งค่ะ ยังไม่มีอะไรแน่นอน บางครั้งบางคราวก็อาจจะปะทะคารมกันบ้างแหละนะ มีบ้าง แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ พี่บีขออนุญาตนำเสนอในอีกแง่มุมหนึ่งก็แล้วกันนะคะ หากคุณยังคิดที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณจะต้องใจเย็นนะคะไพ่ The Hermit ใจเย็นนิ่งให้มากนะคะ เออ อะไรที่มันอยู่ในใจนะคะ ก็ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละนะ ไม่จำเป็นที่ต้องมาทำลายทำร้ายความรู้สึกกัน ถ้าพูดไปแล้วมันไม่ได้ทำให้รู้สึกดี ถ้าคุยไปแล้วนะคะทำให้มีปัญหา เพราะฉะนั้นควรเลือกที่จะนิ่งนะคะ แล้วก็อดทนเก็บมันไว้ในใจ กลบเกลื่อนด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ถึงแม้ว่าข้างในจะเศร้าเพียงใดนะคะ เห็นไหมเก้าไม้เท้าเนี่ยสองเหรียญสี่ไม้เท้าบ่งบอกได้เลยว่า จะคิดจะพูดจะทำอะไรนะคะ อาจจะต้องชะลอชะลอหรือคิดก่อนนะ ไม่จำเป็นนะเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลย ไม่จำเป็นที่เราจะพูดซะทุกอย่างอย่างที่ใจเราอยากจะพูดนะคะ ขยักไว้บ้าง ขยักไว้บ้าง เก็บไว้บ้างนะคะ หากพูดแล้วมันจะมีเหตุให้ผิดใจกัน หรือทำให้เรื่องราวมันแย่ไปกว่านี้นะคะ ก็ต้องเบรกนะ ต้องบอกว่าเบรก อาจจะเหนื่อยน้อยน้อยใจนะคะ แต่ถ้าเราพยายามเข้าใจ พยายามปรับใจนะ สองเหรียญก็หมายถึงการปรับเหมือนกันนะคะ ปรับตัวปรับใจเชื่อว่าคุณจะชนะแน่นอน นะ เบื้องต้นเลยก็คือชนะใจตัวเองนี่แหละ ไม่ใช่ชนะใครเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ ในส่วนของการ move on การจากลา คุณจะเป็นอย่างไร สองถ้วยนะ บอกได้เลยว่าบางคนบางท่าน อาจจะไป พบเจอคู่รัก คนรัก หรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิด คนข้างกายที่เขามีจิตใจที่ดี มีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ สิ่งที่คุณมองว่าอุ้ยมันยากนะ กับการที่ฉันจะ move on ฉันจะทำได้ไหม คุณทำได้นะคะ จะมีคนเข้ามาให้ค่าให้ความสำคัญ เข้ามา support คุณด้วยเเขาเรียกยังไงผลบุญที่คุณและเขาอาจจะสะสมอาจจะสร้างมาด้วยกันในอดีตชาตินะคะไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้นะ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะคะ ก็ต้องดูนะคะในเรื่องของศีลธรรมเนาะไม่ไปผิดลูกผิดเมียผิดสามีใครนะคะเออก็ต้องดูให้ดีประมาณนั้นค่ะ